ต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้านี้ค่ะ มีสิ่งที่เราทุกคนที่เลี้ยงแคคตัสไม่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นเลย ไม่ต้องการเลยเนอะ
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเลยก็คือว่ามีเพลี้ยค่ะ แต่ว่าก็คือมีเพลี้ยแล้วจะทำยังไงนะคะ ก็ขอบคุณน้องเอกมากเลยที่มาบอกเราจะมาบอกเราจากประสบการณ์ของเขานะคะว่าทำยังไง น้องเอกคะอันนี้คืออะไรคะเหมือนเป็นลายสวยงาม
นี้เขาเรียกเพลี้ยหอยครับหรือเพลี้ยเกล็ดครับ
เพลี้ยหอย ไอ้ขีดเล็กๆๆๆของเขานี่ก็คือแบบ
ตัวเขาอะครับ คือลักษณะของเขาคือเขาจะสร้าง เปลือก ที่เป็นไขมันนะครับขึ้นมาหุ้มเป็นสีขาวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงมาจากบริเวณผิว ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยจะทำให้ต้นเนี่ยฟีบลง
คือจะหยุดชะงักการเติบโตไปเลยครับแล้วถ้าเป็นมากๆ ก็ตายเลยตายได้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วอัน
แล้วก็ทิ้งรอยแผลไว้ให้ด้วยเนี่ย
อ๋อรอยแผลเลย
เป็นสีอ่อนๆเหลืองๆเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นรอยที่เกิดจากการ ดูดของเขา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้แอสโตร
แล้วก็อันนี้ใช่นี้ก็คือสังเกตยากนิดนึงแต่มันจะอยู่ในดินเป็นเพลี้ยแป้งเป็นฟูๆ
ขาวมาเลยอ่ะ
นี่
เนี่ยค่ะเพลี้ยแป้งเลย
ครับ อันนี้ร้ายกาจ
คราบขาวๆเต็มเลย
ก็คือเขาจะไปเกาะบริเวณปลายรากอะครับที่พืชใช้ดูดอาหาร
อืม ค่ะ
พอพืชกินอาหารเข้ามาเสร็จเขาก็ดูดอาหารต่อตรงนั้นเลย
อืม
พืชก็จะ ต้นไม้เราเนี่ยก็จะโทรมไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นรอยยุบย่นเลยทั้งๆที่เอ๊ะ มันก็ดูปกติดีนะเหมือนจะขาดน้ำเฉยๆแต่ก็
พี่กำลังจะถามเลยว่าเราจะรู้ได้ยังไงในเมื่อเพลี้ยแป้งก็อยู่ในดิน
ครับ จากประสบการณ์ผมเลยนะครับ คือวิธีที่ผมสังเกตคือ ต้นมันไม่มีอะไรไม่มีความผิดปกติอะไรเลยครับแล้วอยู่ๆมันก็ซูบลงไป
อืม
ใช่
อืม
เอ๊ะต้นไม้ก็ยังไม่เต็มกระถางมากนี่นา
อืม
รดน้ำก็รดปกติดินไม่แห้งดินก็แห้งปกติ
อืม อืม
ทำไมมันไม่โตอ่ะมันซูบ ดอกไม่ออกเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
สังแล้วก็สังเกตบริเวณที่เลี้ยงครับถ้ามี
อืม
พวกมดดำอะครับ เดิน ตามโต๊ะอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือมดดำเนี่ยมันจะเป็นตัวพาเพลี้ยมาให้มาเกาะ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยต้องสกัดมดดำก่อนจะได้สกัดเพลี้ยจะได้เป็นงานป้องกันเพลี้ย
ใช่ ก็ ใช่นี่เลยครับก็คือวิธีการแก้ไขของมันก็คือแรกอย่างแรกเลยอะ หยุดตัวพาหนะมันก่อน
ค่ะ
ครับก็คือจัดการบริเวณโรงเรือนให้ เรียบร้อยไม่รกไม่มีมดไม่มีจุดอับที่มันจะสามารถเป็นแหล่งเพาะเชื้อได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาควบคุมตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อืม พี่ก็เหมือนกันพี่ก็คล้ายๆมีประสบการณ์คล้ายๆคุณเอกค่ะก็คือว่าเอ๊ะต้นมันเราก็ปกติดีนะทำไมเราก็รดน้ำเราก็อะไรนะทำไมเขาไม่เติบโตเลยก็รื้อรากออกมาดูก็เจออย่างนี้เหมือนกันค่ะเพลี้ยแป้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ทิ้งค่ะพี่ทิ้งเลย
ครับ ก็ของผม
ไม่สามารถ
จริงของผมก็ถ้าเป็นบางต้นก็ทิ้งแต่เพลี้ยแป้งอ่ะมันดีอย่างหนึ่งคือมันจะเกาะแค่ตรงบริเวณราก
ค่ะ
มันยังแก้ไขง่ายกว่าตัว
เพลี้ยหอยแล้วอันนี้ล่ะคะ
เพลี้ยหอยอัน นี้เหมือนกันเป็นเพลี้ยแป้งเหมือนกัน
ไหนคะตรงไหนอ๋อตรงรากดินเหมือนกันเลยค่ะ
อืม ครับ เพลี้ยแป้งอ่ะไม่ยากเลยครับก็คือ
คุณเอกเริ่มรู้แล้วค่ะว่าถ้ามีเสียงมาต้องหยุดนะคะ <laughs> โอเคเสียงรถบื้นๆไปแล้วค่ะ
ครับ โอเคครับ อย่างเพลี้ยแป้งเนี่ยง่ายกว่าครับก็คือเขาจะเกาะแค่เฉพาะรากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนดิน
อืม
ตัดรากตัดแต่งรากเอาส่วนที่เขาอยู่อะออกไปเอาไปทิ้งไกลๆ
อืม
แค่นั้นเองแล้วถ้าเราเห็นว่าเขากินไปถึงใกล้ๆโคนต้นเงี้ยเราอาจจะเอาต้นน่ะไปแช่พวกยาสารเคมีที่ใช้ฆ่าเพลี้ยก็ได้ครับเพื่อช่วย
อ๋อ ค่ะ
ยับยั้งมัน เนาะพวกนี้แก้ไม่ยากเพลี้ยแต่มัน
อืม
คืออย่างเราเป็นคนผลิตต้นไม้ขายอะครับ
อืม
พวกเนี้ยมันมองไม่เห็นไงมันอยู่ในดิน
อืม
มันค่อนข้างลำบากเลยอะถ้าเกิดเราเอาไปขายแล้วลูกค้าเจออย่างเงี้ย
โอ้โฮ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเราถึงต้องคอยหมั่นสังเกตคอยดูครับ
เสียเลย อ๋อจริง
อันไหนเราไม่มั่นใจอะอย่างผมเนี่ยพอผมรู้ว่ามันเริ่มระบาดอะ จุดไหนที่มันเป็นแล้วผมไม่มั่นใจผมไม่เอาตรงนั้นไปขายเลย
ค่ะ
จนกว่าผมจะได้เปลี่ยนกระถางมัน
อืม
ผมถึงจะเออมั่นใจไม่มีขายได้ ครับอันเนี้ยค่อนข้างปวดหัวสำหรับผม
อืมค่ะ ทีนี้แล้วของพี่ล่ะคะ แอสโตร วีเนี่ย
ตัวนี้เขา เรียกกันเพลี้ยญี่ปุ่นครับ เพลี้ยญี่ปุ่น
ไฮโซอ่ะเพียญี่ปุ่น
ใช่มันเขาบอกว่ามันติดมากับไม้นำเข้ามาจากญี่ปุ่น <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้แต่มันก็สร้างความปวดหัวให้เราได้เยอะเลยครับ
ค่ะ
ลักษณะของเพลี้ยญี่ปุ่นคือ มันจะเจาะกินน้ำเลี้ยงเฉพาะตรงยอดนี่เลยครับมันจะไม่ไปตรงไหนเลย
เจ็บปวดรวดร้าว
มันจะอยู่ มันจะอยู่ตรงยอดนี่แหละ
อืม
แล้วก็แพร่พันธุ์อะไรอยู่ตรงยอดนี่แหละ โดยเฉพาะ ต้นแคคตัสที่มีปุยขนตรงยอดเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
บางทีเราแทบมองไม่เห็นเลย
ค่ะ
มันรู้ตัวอีกทีก็เรียบร้อยโดนไปแล้วครับ
ค่ะ มองไม่เห็นเลยจนเราคิดว่าถ้าเกิดเราดูเขาเรื่อยๆเราจะว่าเอ้ยทำไมมันมีขาวผิดปกติ
ใช่แล้ว
แล้วพอบี้ดูปุ๊บ
อ้าว
กลายเป็นเลือดออก
แดงแดงใช่
เรารู้เลยอ้าวเพลี้ยกินแล้ว แล้วก็เพลี้ยชอบมากินยอดนี่คือแอสโตกับยิมโนเนาะ
จริงๆก็กินได้ทุกสายพันธุ์ครับแต่ว่าผมว่าเพี้ยมก็เลือกแหละแอสโตยิมโนเป็นพวกโตเร็วอ่ะ
อืม
เป็นพืชเป็นแคคตัสที่โตค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
กว่าสายพันธุ์อื่น
ค่ะ
ก็ดูดอาหารได้สะใจหน่อยก็เลยเข้ามากินเฉพาะพวกนี้แหละ
โอ้โฮเลยอะ พี่ขอแชร์วิธีของพี่ก่อนนะคะก็คือพี่อะไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะแต่ว่าพี่เสียดายพี่รักต้นนี้พี่ก็เขี่ยออกฆ่าทิ้งไง
ครับ
ฆ่าทิ้งเขี่ยออกให้มากที่สุดเท่าที่มากได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยววิจารณ์พี่ได้นะว่าทำผิดทำถูกเนาะ
อืม ครับ
พี่ก็เอาเขาอะค่ะออกให้หมดที่สุดเลยแล้วก็ล้างค่ะเพื่อทำความสะอาดว่าพี่แน่ใจแล้วนะไม่มีพี่ยอมที่จะเสียยอดไป
ครับ อืม
เพราะว่าพอเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆอะก็จะดีขึ้นเอง
ครับ
อันนี้เป็นไงคะวิธีของพี่
จริงก็ได้ครับใน ถ้าเกิดไม้ที่เป็นอ่ะมีปริมาณไม่มาก เราใช้วิธีที่กำจัดได้
ค่ะ
กับเพลี้ยหอยก็เหมือนกันใช้ได้ถ้าเกิดเป็นไม่เยอะ
ค่ะ
เราสามารถเขี่ยออกได้คือจริงๆอ่ะพวกเพลี้ยมันค่อนข้างอ่อนแอนะครับ
อืม
มันถึงต้องสร้าง เปลือกไขมันเข้ามาหุ้มตัวมันไว้
ค่ะ
เพื่อที่ป้องกันสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะกับมัน
ค่ะ
มันก็จะอยู่แต่ในนั้นแหละ
ค่ะ
พอเราเขี่ยปุ๊บเขี่ยเปลือกมันออกตัวมันก็อ่อนแอก็จะตาย
ค่ะ อ๋อ
วิธีนี้ก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ
อย่างตัวเนี้ยเพลี้ยญี่ปุ่นก็เขี่ยเขี่ยไปเรื่อยๆครับ
อืมเพลี้ยญี่ปุ่น ค่ะ
จนเราเห็นว่ามันไม่มีตัวใหม่เกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ
อืม
แต่ต้องสังเกตเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพวกเนี้ยเพลี้ยมันเป็นเหมือนเป็นแมลงชนิดหนึ่งอะครับเป็นปรสิตชนิดหนึ่งซึ่งมันสามารถ มีไข่ในการใช้ไข่ขยายพันธุ์ได้
ค่ะ
ถ้าระยะเวลาหนึ่งมันเราอาจจะ ประมาทคิดว่ามันหยุดแล้วแต่มันยังทิ้งไข่ไว้อย่างเงี้ยมันก็จะกลับมา
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องคอยสังเกต ต้องตัดตอนมันให้ได้
ค่ะ
ครับ วิธีการนี้ถ้าเป็นไม่เยอะใช้ได้ครับ
ค่ะ ซึ่งพี่ก็จะคอยสังเกตเรื่อยๆนะคะแล้วเห็นไหมเขาเล็กจัดมากเลยนะพี่ต้องใช้วิธีการถ่ายรูปแล้วก็ซูมขึ้นมาดู
ครับ
ว่าแบบมันยังโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเพลี้ยหอยก็ <coughs> จริงๆก็มันอาการมันจะเหมือนเพลี้ยญี่ปุ่นเลยครับก็คือมันมาดูดน้ำเลี้ยงบริเวณผิว
อืม ค่ะ
ถ้ามันเป็นไม่เยอะมากแล้วก็เขี่ยใช้เนี่ยครับไม้ปลายแหลมเนี้ยเขี่ยออกได้เลย
อ๋อ โอ้โฮ น้องเอก เขี่ยแล้วมันลงไปในดินแล้วมันไม่เป็นอะไรเหรอ
จริงๆก็ ควรจะถอดกระถางมาเลยครับ
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่า ตัวเพลี้ยเนี่ยคือจริงๆอ่ะเราควรถอดกระถางถอด เปลี่ยนดินเลยครับเพราะเราไม่รู้ว่าภายในดินเนี่ยมันจะยังมีตัวไข่เพลี้ยอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
ครับ แล้วเราก็เขี่ยออกปุ๊บเราค่อยตัดแต่งรากปลูกใหม่
ค่ะ
จะชัวร์ที่สุด
แล้วเมื่อกี้พี่เห็นเขี่ยเนี่ยมันจะมีบางอันที่แบบร่วงกราวเลยกับอันที่เขี่ยแล้วมันแบบไม่ร่วงอะค่ะ
ครับ ตัวที่มันไม่ค่อยร่วงเนี่ยครับคือมันยังไม่ตาย มันก็จะตูดอยู่เกาะแน่นเลยดูดอยู่
อ๋อ โอ๊ย ร้อน
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่ ค่อนข้างสร้างปัญหา พอสมควรครับกำจัดค่อนข้างยาก
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ต้นไม้ที่ เป็นคอลเลกชันจริงก็ต้องทิ้งนะครับ
ค่ะ
ทิ้งเอาไปทิ้งไกลๆนะครับ เอาไปทิ้งไกลๆเลยครับ
<chuckles> อะฮะ
เผาทิ้งทำลายยังไงก็ได้ครับให้มันตายไปจากสวนเรา เอามาไว้ ถ้าเอามาไว้ใกล้ๆจะเกิดอะไรขึ้นครับ มดก็จะไปขนมาอีกครับ
โอ้โฮ
<laughs>
แต่อันนี้เป็นคอลเลกชันใช่ไหมคะเลยต้องรักษา
อันนี้เอามาลองทดลองสารเคมีอยู่ครับ
อ๋ออันนี้เอามาทดลอง
ทดลองใช้ดูว่า
เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตอืม
ครับ อย่างที่บอกอ่ะผมแทบไม่เคยใช้สารเคมีเลย
ค่ะ
แต่ในเมื่อเราทำในสเกลที่ใหญ่ขึ้นทำขายเงี้ยครับ บางครั้งการสูญเสียจำนวนมากๆอ่ะ มันก็ส่งผลกับเราเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้
ค่ะ
ตัวช่วยที่มันสามารถหยุดปัญหาได้โดยที่เรายัง
ค่ะ
save ไม้ได้ส่วนหนึ่งเงี้ยครับมันก็ มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเราก็เลยเอามาลองใช้ดูครับ
ค่ะซึ่งก็คือสารอะไรต่างๆยี่ห้อต่างๆที่อยู่ตรงข้างๆนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่เอกลองมาใช้ดูมันมีชื่อสามัญไหมคะ
มีครับมี
ก็คือ
อย่างตัวนี้ครับนิยมใช้กันสุดๆก็คือเนี่ยคาร์โบซัลแฟน
อืมค่ะ
เป็นชื่อสามัญนะครับ
ค่ะ
บอกยี่ห้อไหมครับ
ยี่ห้อพอสค่ะเห็นอยู่ค่ะพี่เห็นอยู่
พอส <laughs> ใช่ครับก็คือตัวเนี้ยคนส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมใช้กันนะครับ
ค่ะ
พอส แต่ก็คือข้อควรระวังคือมันเป็นยาที่ ค่อนข้างรุนแรงเลยครับ
อืม
รุนแรง ผมเคยครั้งหนึ่งคือผสมเกินขนาด แล้วก็ลด แบบเอาแช่เลยอะ แช่ด้วยแล้วก็ลดซ้ำไปอีกนะ แล้วไม่รู้เราก็คิดว่าโอ้มันไม่เห็นเป็นไรเลยนี่หว่าเราก็ไปวางที่ปกติ ซึ่งมันโดนแดดค่อนข้างแรงครับ ผิวไม้ตรงนั้นไหม้ไปเลยเน่าเลย
อืม
เป็นยาที่ค่อนข้างแรงครับเขาจะแนะนำให้ใช้ช่วงเย็นช่วงที่อากาศเย็นแล้วก็เก็บต้นไม้ที่มีปัญหาอย่าให้โดนแดดแรงจัด
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลยผม หลอนเลยตอนนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วอันอื่น
อีกตัวก็จะมีตัวนี้ครับ ไทอามินท็อกแซม หรือที่เขาเรียกยี่ห้อมันก็คือเอราท็อกนะครับที่เขาใช้กัน
ค่ะ อันนี้ก็รักษาเพลี้ยเหมือนกัน
ก็ เพี้ยเหมือนกันครับเพี้ยเหมือนกัน
คุณเอกเพลี้ยญี่ปุ่นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอะไรนี่คือใช้ยาฆ่าเพลี้ยเดียวกันหมด
สำหรับผมนะ ใช่
ค่ะโอเค
ครับ แต่ จุดสำคัญของการฆ่าเพลี้ยครับ ต้องใช้อย่างต่อเนื่องครับ
อืม
เพราะว่าไข่อ่ะมันก็มีระยะฟักตัว ยาบางตัวไม่สามารถจัดการกับไข่ได้ไข่เพลี้ยได้ ยาบางตัวจัดการได้แต่ก็ต้องใช้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นมันคล้ายๆลักษณะแมลงอะนะครับ
อืม
ถ้าเราใช้ไม่ต่อเนื่องมันไม่ตายมันแค่สลบอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันแค่หยุดเฉยๆแต่มันไม่ตายมันฟักตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะกลับมาลามต่อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องใช้อย่างต่อเนื่องจนมันหายจริงๆ
คำว่าต่อเนื่องนี่มันประมาณกี่เดือนคะ
เท่าที่ผมเคยลองมาประมาณ เดือนหนึ่งครับต่อเนื่องเลย3
อืม
วัน5 วัน7 วันเนี่ยต้องลดให้ได้ตลอด
ค่ะ
3 วันลดที3 วันลดทีไงครับมีตัวหนึ่งเหมือนกันที่โดนเพลี้ยญี่ปุ่น แล้วตอนนี้หายแล้วโตแล้ว
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดู
ค่ะ พี่เคยคุยกับเจ้าของสวนอะที่แบบบางคนอะนะคะที่แบบว่า เจอเพลี้ยแบบ
ครับ
<chuckles> เยอะมากอะเยอะมากเกือบโรงเรือนอะแล้วก็เลยแบบต้องมีฤดูกาลที่แบบฆ่าเพลี้ยกันเคลียร์เพลี้ยกัน
ครับ เคลียร์ใช่ ครับ
อย่างที่ฟังน้องเอกเล่าเห็นภาพไหมคะว่าทำไมเราถึงถ้าเราเจอต้นเดียวเท่านั้นเราถึงต้องแบบแล้วไม่ใช่รักจริงๆจะต้องทิ้งเลยอะ
ครับ
เพราะว่ามันลามได้แล้วไข่ก็ยังอยู่แล้วก็ฆ่ายากค่ะ
ใช่
อืมโอเคนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณเอกทดลองอยู่ใช่ไหมคะโอเค
ครับ ก็มีอันนี้ก็เพิ่งลองเอามาใช้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือปิโตรเลียมออยล์ครับ
ค่ะ
ลองเข้าไปหาข้อมูลดูเขาก็บอกว่ามัน ยับยั้งการฟักตัวของไข่แมลงได้ไข่เพลี้ยได้ก็เลย
ค่ะ
ลองเอามาใช้ดู
อืม
ว่ามันจะได้ผลขนาดไหนครับ
ค่ะ โอเคเราจะมีวิธีป้องกันเพลี้ยยังไงอะคะ
คือ หลักการที่ผมใช้นะเป็นเหมือนกันหมดเลยในการดูแลป้องกันโรคพืชต่างๆครับคือทำให้ต้นไม้แข็งแรง
อืม อืม
เปลี่ยนกระถาง ในรอบที่มันควรจะเปลี่ยนกระถางเต็มต้องรากเต็มกระถางแล้วต้องเปลี่ยนดินเสื่อมสภาพต้องเปลี่ยน รดน้ำต้องรดให้ได้ตามรอบดินแห้งต้องรด อย่าปล่อยทิ้งให้ต้นไม้เหี่ยวให้ต้นไม้ซูบ
ค่ะ
ครับ แล้วก็จัดการสถานที่เลี้ยงให้มัน เรียบร้อยให้มันมีอากาศถ่ายเทไม่มีจุดอับไม่มีจุดรก
ค่ะ
คือมันมีจุดที่ผมพลาดจุดหนึ่งด้วยที่มันเกิดเพลี้ย
อืม
คือช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน
อืม
แล้วหญ้ามันขึ้น
ค่ะ
แล้วสไตล์คนปลูกแคคตัสคือโอ้ยเอามันเถอะนอกโรงเรือน
เออ
เราเอาในโรงเรือนให้สะอาดก็พอซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยพอหญ้าขึ้นปุ๊บมดมาทำรังครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งสะสมโรคอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือจุดที่ผมเรียนรู้จากฤดูฝนที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับก็เลยเนี่ยต้องจัดการปรับภูมิทัศน์ของโรงเรือนให้มันสะอาด ครับ
อืมสำคัญมากเลยเออใช่พอเอกพูดถึงพี่ก็นึกขึ้นได้ของพี่เหมือนกันเพราะพี่อะมีมดเยอะในสวน
ครับ
อืมแล้วก็เพราะพี่เจอมดแล้วพี่ตามทางมดมาพี่ถึงเจอเพลี้ย
ครับ
อืมก็เป็นประมาณสัก4ต้นได้มั้งแต่ว่าอีก3 นั้นพี่ทิ้งเลย
อืม ครับ
อืมเพราะว่าก็เป็นเยอะแล้วโอเค
ครับ
แล้วก็เรื่องแดดเลยใช่ไหมคะที่พูดถึงว่าการทำให้ต้นไม้แข็งแรงอืมค่ะ
ใช่ครับ
โอเคก็เราป้องกันดีกว่ารักษาจริงๆนะคะ เนาะ
ครับใช่
โอเคขอบคุณน้องเอกมากเลยที่มาให้ความรู้เนอะทั้งเรื่องโรคอะไรต่างๆนานา
ครับ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่เรามักจะเจอกันในแคคตัสนะคะวันนี้ก็ได้คำตอบกันอย่างชัดเจนมาแล้วหลายคลิปนะคะน้องเอกขอบคุณมากใครที่ได้เห็นสวนของน้องเอกไปแล้วเมื่อตอนคลิปแรกอยากจะอุดหนุนก็อย่าลืมนะมียังไงคะเพจเดี๋ยว
ครับ ก็
คนจะเขียนมาถามพี่โปรโมทสักรอบนึง
<chuckles> inbox เข้ามาสอบถามได้ถ้าอยาก อุดหนุนก็ทางเพจ Cactus Cafe Thailand นะครับ
Cactus Cafe Thailand นะคะ
ใช่แล้วก็มี ไลฟ์สดนะครับในเพจ เดือนละครั้ง ครับก็ฝากติดตามทางเพจ Cactus Cafe Thailand ด้วยครับ
ไลฟ์สดนี่พี่ดูประจำค่ะแล้วพี่ก็ประมูลมาแล้วหลายต้นนะคะแล้วก็บูธเวลางานแคคตัสนะคะน้องเอกกับโค้ชลัชชี่เนี่ยก็ไปออกบูธตลอดค่ะใครจะอุดหนุนเขาก็ได้นะคะคุณเอกสวนแคคตัสเนี่ยเปิดหรือปิด
จริงๆก็ตอนนี้ สามารถนัดได้ครับนัดเข้ามาว่าจะเข้าชมเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ <chuckles> คือจริงๆแล้วแคคตัสส่วนใหญ่เขาเป็นสวนปิดเพราะว่าเขาก็อยู่ในบ้านเนาะมันก็เพื่อความปลอดภัยอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยจะต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็คือนัดหมายกันล่วงหน้านะคะขอบคุณเอกมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาเสมอๆนะคะยังไงก็ใครที่เพิ่งเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะคุณจะได้ความรู้เรื่องของแคคตัสแล้วก็ไม้อวบน้ำเพื่อที่จะเลี้ยงต้นไม้กันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ต้นไม้เราจะได้แข็งแรงไม่มีโรคค่ะโอเคบ๊ายบาย
ครับขอบคุณพี่แมวครับ
<chuckles>